สวัสดีค่ะ หญิงเองนะคะ คลิปนี้จะเป็นการแนะนำการประกอบดอกบ๊วยนะคะสำหรับคนที่มีแพทดอกบ๊วยอยู่แล้วนะคะ แพทใครอยากได้ดอกบ๊วยไปทำ แพทจะมีรวมอยู่กับ แพทดอกพญาเสือโคร่งนะคะจำหน่ายรวมอยู่ในไฟล์เดียวกันนะคะ ไฟล์ละ 200 นะคะ ใครสนใจก็เข้าไปสั่งซื้อไฟล์ดอกบ๊วยและดอกพญาเสือโคร่งอยู่ในไฟล์เดียวกันนะคะ 2 ดอก ได้ในราคา 200 นะคะ ได้ที่เพจปรารถนาธรรม As you wish นะคะ หรือเฟซของหญิงเองนะคะ ปรารถนาธรรมนะคะ เรามาประกอบกันเลยสำหรับคนที่มีแพทอยู่แล้วนะกลีบก็จะใช้ทั้งหมด 5 กลีบนะคะ แล้วก็เราก็จะใช้เป็นเกสรแบบนี้ พับครึ่งนะคะ พับครึ่ง เสร็จแล้วก็ใช้ลวด ลวดหรือไหมพรมหรืออะไรต่างๆจะมีบอกไว้อยู่ในแพทแล้วนะคะ ดึงลวดเขาเข้ามาประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ไหมสีเขียวอ่อนนะคะ พันเข้าไป แล้วก็มัดครั้งหนึ่ง มัดเขาครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วตรงนี้ตรงลวดตรงนี้เราก็งอเขาลงมา เราเขาลงมาแบบนี้นะคะ แล้วใช้ครีมหนีบให้เขา แบนติดกันนิดนึง ไม่ให้เขาโป่งๆพองๆออกมานะคะ แต่เราก็พันเข้าไปพันทับลวดที่เรางอเมื่อกี้นี้นะคะ เสร็จแล้วก็ ใช้กลีบนะ อยู่ระดับนี้นะคะ สังเกตนะคะ สังเกตเกสรกับกลีบให้ดีนะคะ แล้วเราจะงอเขาในลักษณะนี้นะคะ งอเขาแบบนี้นะ แล้วก็พันเข้าไป มัดสักหนึ่งทบนะคะ ติดกลีบที่2เลยค่ะ ทำเหมือนกันเลย ดันใช้นิ้วดันข้างตรงนี้ นิ้วโป้ดัน ปลายโคนกลีบเขานะคะ ดันไว้นี่แล้วก็งอประมาณนี้ งอเขาแบบนี้ลักษณะนี้นะคะ สีขาวมันจะดูยากนิดนึงนะคะ เพราะว่า หญิงพยายามหาพื้นสีดำให้แล้ว จริงๆตามแพท ในแพทจะระบุ ไหมว่าใช้ไหมชนิดไหน แต่ว่าถ้าใช้งานจริงเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นไหมที่ระบุไว้ เราใช้ไหมที่เรามีหรือว่า ไหมตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ พอครบ 5 อันแล้ว ม้วนสัก 2-3 ทบนะคะ แล้วก็มัด ให้เขาแน่นกัน แล้วก็ม้วนไปเลย ทีนี้เวลาม้วนเนี่ยระวังนิดนึงนะคะ พยายามม้วนให้เขา เนียน เนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เนียนไปเลย อย่าให้มีตะปุ่มตะป่ำ มัดทบกันอะไรดูไม่สวยนะคะ หญิงจะพันไปประมาณนี้ เสร็จแล้วหญิงก็เปลี่ยนวิธี หมุน ใช้2นิ้วนี้ประกบไว้นะคะ ประกบไหมกับตัวก้านลวดนี้ไว้ แล้วก็ใช้ข้างซ้ายพันไปนะคะ ทำแบบนี้เราจะได้ พันก้านไหมที่เราพันก้านนี่จะเนียนนะคะ และจะสม่ำเสมอนะคะ ไม่ตะปุ่มตะป่ำแบบ บางคนเห็นนะ เห็นนักเรียนบางคนที่ทำ แน่นบ้างหลวมบ้างแบบ ก้านเดียวกันนี้ก็ไม่เท่ากันเลย เสร็จแล้วก็มัด1ครั้งนะคะ มัด1ครั้ง เสร็จแล้วเราก็ตัดกรรไกรเย็นมาก ลูกสาวออกไปตัดขนม เสร็จแล้วตรงนี้เราก็แต้มกาวนะคะ เสร็จแล้ว พันก้านเสร็จแล้วเราก็มาจัดกลีบกัน จัดกลีบคือตรงนี้ดันเข้าไป แล้วก็งอเข้ามาแบบนี้นะคะ สีขาวจะดูยากเนาะ สว่างไป ให้เขาอยู่ลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วตรงเกสรเนี่ย เราก็เขี่ยๆให้เขาบานๆออกมานิดนึง เสร็จเรียบร้อยนะคะ ดอกบ๊วยของเรา เราประกอบ ใส่ต้นได้เรียบร้อย ใส่ต้นใส่ก้านหรือจะใส่อะไรก็แล้วแต่ สำหรับคนที่มีแพทแล้วนะคะ ถ้ายังไม่มีสนใจแพท มีจำหน่าย ติดต่อได้ที่เพจปรารถนาธรรมนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ